นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะใหญ่ๆ จุใจจ้ะ เพื่อนดู ปีนี้เป็นปีแรกที่เก็บดอกขนาดนี้ ดูสิ ปีแรกจริงๆ นี่จ้ะ นู่นนู่นอีกจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ สวัสดีจ้าทุกคน เราก็เลิกงานเข้าป่าอีกแล้วนะจ้า มาดูตรงนี้นิดนึงจ้ะ เดี๋ยวไปป่าเดิมจ้ะ เห็นเห็ดผึ้งทรายมาดูด้วยกันเลยจ้า เห็ดผึ้งทรายจ้ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าดอกเขายังดีไหมนะ ดูดิ โอ้ เสียแล้วจ้ะ อากาศเย็นจัด เสียดายจังเลย นี่อีกสองดอกจ้ะทุกคนนี่ เดี๋ยวดูก่อน เขาดีไหม เขานิ่มมันจ้ะทุกคนนี่ โอ้ยเพื่อนเสียแล้วจ้ะ เสียดายจังเลย สามดอกนะ เขาหนาวจ้ะ จ้า ไปลุ้นด้วยกันจ้ะ เดือนนี้ก็ใบไม้คงร่วงหมดเดือนนี้แหละจ้ะ ช่วงนี้ก็จะมีฝนมีลม มีฝนมีลมนะจ๊ะ จ้ะ เก็บนะเพื่อนๆ มานจะมา คนเดียวเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ ใหญ่ๆ จุใจจ้ะ มาดู นี่ ดอกจ้ะ โอ้ย ดูสิ นี่ พอกลับบ้านก็แตกหักบ้างจ้ะ เพราะเราไม่ได้มีรถส่วนตัวจ้ะ ใช้จักรยาน จ้ะ เอาดอกใหญ่แล้วกันเนาะ ดอกเล็กไปบ้านปนหมดเลยจ้ะ จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ความชอบเก็บเนาะ แต่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเก็บผิดนะเพื่อนๆ เรา เก็บอย่างนี้เราดูในกล้องด้วยเราเห็น 100% จ้ะ ไปที่บ้านอีก 100% จ้ะ 100% หมายความว่าดูทุกดอกเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเปราะมากเลยจ้ะ พรุ่งนี้ฝนตกหนักจ้ะ เรามาเก็บไม่ได้วันนี้ตกปล่อยๆ นี่จ้ะ ใหญ่ๆ นี่จ้ะ นี่นะ เห็นอยู่จ้ะ ใบไม้กับเห็ดก็คล้ายๆกันนะจ้ะ จ้ะ เสียดายของแต่ไม่เอาละ เอาดอกใหญ่เอาดอกเล็กไปหักหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เปราะมากเลยจ้ะ เขาได้น้ำฝนนิดๆนะ เมื่อเช้าฝนตกปล่อยๆใหญ่อะ นี่จ้ะทุกคน เห็ดของแห้งนะเสียดาย โอ้ย นี่ดอกมันบานเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เก็บดอกขนาดนี้ ดูสิ ปีแรกจริงๆ มาจ้ะทุกคน มุดหน่อยเนาะนี่ อุ้ยมันจะเสียเลย จ้ะ นี่ เปราะมากเลยจ้ะ trattkantareller เป็นไหนแล้วล่วงเมื่อกี้นะนี่จ้ะ มาจ้ะทุกคนนี่ นี่ ดูดิ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้กอไม่ใหญ่แต่ว่าดอกใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ใช้ได้อยู่ นี่ เล็กๆก็ยังมีนะจ๊ะ กำลังขึ้น เห็ดหนังไก่นี่ อุ้ย เห็ดหนังไก่ดูมาช้าไปจ้ะ แต่ว่าเขามักเกิดเป็นทางนะ ลองดูดิ อันนี้จะได้ไหม โอ้ แบบนี้กำลังกินเลยจ้ะ ไม่เสีย นี่จ้ะ นี่แบบนี้อร่อยเลยจ้ะ เพื่อนๆดูเห็ดหนังไก่ขาดิ ดอกนี้ขาจุใจมากเลยจ้ะ เจอเห็ดขาเหลือง ดอกนี้โอเคเลย เกือบไปแล้วเหมือนกัน ข้างล่างก็จะเป็นดงเห็ดทั้งหมดเลยจ้ะ แต่เราไม่กล้าลงไปแล้วจ้ะ เราเก็บแต่ขอบบนนี้มันติดถนนจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ เห็ดหนังไก่ นี่จ้ะ ยาวต่อเนื่องเลย ดูก่อน เสีย อันนี้ก็เสียจ้ะ อุ้ย ดอกนี้ก็เสีย เพื่อนๆ เสียเป็นอย่างนี้จะหนอนกิน เสียดายจัง เพื่อนนี่ นี่จ้ะ ขายาวเลย จ้ะ เสียดาย โอ้ย นี่ยิ่งเสียดายเลย กำลังจะไปแล้วเชียว เห็ดน่าจะไปแล้ว ดูดิ นี่จ้า นี่ดอกนะ ก็มีเล็กๆเนี่ยกำลังขึ้นจ้ะ มีอยู่นะ ห่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปตรงเป้าหมายเราเลยดีกว่า เดี๋ยวมาเก็บแถวนี้ทีหลัง โอ้ ร้อนมากเลยตอนนี้ เก็บจ้ะทุกคน นี่ ขาสวยมากเลย